ท่านประธานที่เคารพ กระผมจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ กระผมได้รับมอบหมายจากผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร และเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ฝ่ายค้าน จำนวน 157 ท่าน อันประกอบด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคประชาธิปัตย์ และพรรครักประเทศไทย ได้ร่วมกันเสนอยติอภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีเป็นรายบุคคล และยติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา 159 และมาตรา 158 ตามลำดับ สำหรับ
ท่านจุรินทร์ครับ
ยติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลตามรัฐธรรมนูญมาตรา
ท่านจุรินทร์ครับ
159 นั้น พวกกระผม ผู้มีรายนามท้ายยติ ขอเสนอยติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา 159 โดยมีรัฐมนตรีที่ถูกเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจดังนี้ 1. ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรี 2. พลอากาศเอกสุกัมพลสุวรรณทัต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม 3. พลตำรวจโทชัดกุลดิลก รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ทั้งนี้ได้แนบหลักฐานการยื่นคำร้องต่อประธานวุฒิสภา เพื่อขอให้วุฒิสภามีมติถอดถอนรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญมาตรา 271 มาด้วยแล้ว ทั้งนี้เนื่องจากรัฐมนตรีผู้มีรายนามข้างต้น ได้มีพฤติกรรมการบริหารราชการแผ่นดินบกพร่อง ผิดพลาด ล้มเหลว ไร้ประสิทธิภาพ ขาดความรู้ความสามารถ ลุแก่อำนาจขาดคุณธรรม จริยธรรม เล่นพรรค เล่นพวก เลือกปฏิบัติ มุ่งสนองผลประโยชน์ผู้มีบุญคุณทางการเมืองมากกว่าผลประโยชน์ส่วนรวมที่แท้จริงของประชาชน และความสงบสุขของบ้านเมือง ปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตโดยไม่คำนึงถึงหลักนิติธรรมและระบบนิติรัฐ ทั้งรัฐมนตรีบางคน ยังมีพฤติกรรมทุจริต จงใจกระทำผิดกฎหมายและรัฐธรรมนูญ หากปล่อยให้บริหารราชการแผ่นดินต่อไป ก็จะเกิดความเสียหายต่อประเทศและประชาชนไม่มีที่สิ้นสุด จึงไม่สมควรดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีต่อไป สำหรับญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีนั้น พวกกระผมผู้มีรายนามท้ายญัตตินี้ซึ่งประกอบด้วยสมาชิกจากพรรคประชาธิปัตย์และพรรครักประเทศไทย ขอเสนอญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา 158 โดยได้แนบหลักฐานการยื่นคำร้องขอถอดถอนนายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญมาตรา 271 มาด้วยแล้ว ทั้งนี้เนื่องจากนายกรัฐมนตรี นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร มีพฤติกรรมการบริหารราชการแผ่นดินบกพร่อง ล้มเหลว ผิดพลาด ไร้ความสามารถ ไร้ประสิทธิภาพ ไม่ปฏิบัติตามนโยบายที่แถลงไว้ต่อรัฐสภาและประชาชน มีพฤติการพูดอย่างทำอย่าง นโยบายป้องกันและปราบปรามการทุจริต เป็นแค่เครื่องมือสร้างภาพ เอื้อพวก และมีการเลือกปฏิบัติ ละเว้นเป็นหลายมาตรฐาน ทั้งมีพฤติกรรมปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตการใช้จ่ายเงินแผ่นดิน กระจายไปในกลุ่มบุคคล และหน่วยงานต่างๆ ท่ามกลางความเดือดร้อนแสนสาหัสของคนไทยทั้งประเทศ จนมีคำกล่าวว่า รัฐบาลภายใต้การบริหารราชการแผ่นดินของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี นอกจากน้ำท่วม หนี้ท่วมแพงทั้งแผ่นดินแล้ว ยังเกิดการทุจริตเป็นทำนองโกงทั้งแผ่นดินด้วย นายกรัฐมนตรียังบริหารราชการโดยไม่คำนึงถึงคุณธรรม จริยธรรม รังแกข้าราชการประจำ ทำลายระบบนิติรัฐ เห็นประเทศเป็นบริษัท ขัดหลักนิติธรรม มีพฤติกรรมลอยตัว เลี่ยงความรับผิด เอื้อพวก เอื้อญาติเอื้อตัว ปล่อยปละละเลยให้ผู้มีอำนาจเหนือตัวเหนือรัฐธรรมนูญลักลอบควบคุมกำกับการบริหารราชการแผ่นดินโดยมิชอบ ทั้งยังมีพฤติกรรมการบริหารโดยจงใจไม่รับผิดชอบต่อรัฐสภา ขาดวุฒิภาวะนายกรัฐมนตรีในระบอบประชาธิปไตย ปิดหูปิดตาประชาชน ปิดบังข้อมูล หลีกเลี่ยงการตรวจสอบเพื่อประโยชน์พวกพ้องและวงวานบ้านเครือ อีกทั้งนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี ยังมีพฤติกรรมส่อไปในทางทุจริตต่อหน้าที่ราชการ จงใจฝ่าฝืนบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญและกฎหมาย ตลอดจนมีพฤติกรรมกระทำการอันไม่บังควร หากปล่อยให้บริหารราชการแผ่นดินต่อไป ก็จะเกิดความเสียหายแก่ประเทศชาติไม่มีที่สิ้นสุด จึงไม่สมควรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไป และเพื่อให้เป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา 158 พวกกระผมขอเสนอชื่อนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป จึงกราบเรียนมาเพื่อท่านประธานได้กรุณาโปรดดำเนินการต่อไปให้เป็นไปตามญัตติและรัฐธรรมนูญ ขอบคุณครับ